กลับมาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการเรานะฮะเราพูดถึงในเรื่องของพลังงานทางเลือกพลังงานทางรอดในวันนี้ครับแล้วก็ได้เห็นไปแล้วแหละ
แต่ช่วงนี้บอกคุณผู้ชมก่อนนะครับใครที่กินข้าวรีบกินให้หมดนะฮะคำสุดท้ายหรือยังนะครับเพราะว่าภารกิจ เมื่อกี้นี้เกี่ยวกับเอาขยะมาทำถ่านแทนที่เราจะไปตัดไม้โกงกลางมาอะไรเงี้ย
ครับครับ อ่า
อันนี้นี่เป็นก๊าซแล้ว
เป็นเรื่องก๊าซ
เออ
เรื่องก๊าซ
แล้ว ทำไมโก้ถึงบอกว่าแบบคนที่อยู่ทางบ้านจะกินข้าวไม่ลงหรือว่าต้องรีบกินก่อนทำไมครับคุณใหม่ฮะ
หนูว่านะหนูขอไม่พูดดีกว่า
จริงเหรอ
ไปดูดีกว่าค่ะ
อ่ะไปครับ
คิดว่าน่าจะเจอต้นตอแล้วค่ะ อันนี้น่าจะเป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับก๊าซชีวภาพแน่ๆ เฮ้ยเฮ้ย เอาอีกเหรอ เอาสุดอีกเหรอคะ มันมาจากท่อหูร้อนแรงมากเลยอะ ท่อนี้ไปนี่ไปนี่ไปนี่ นี่นี่ มันก็ไม่ใช่ มันมา มันมาอยู่ตรงนี้อะคุณผู้ชม
ภารกิจต่อไปของใหม่คือ เก็บขี้วัวให้ได้หนึ่งถังนะครับแล้วก็
ทำเองเถอะจ้า
แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาเทใส่นี้นะ
เฮ้ยจริงอะ
อ่าอุปกรณ์อยู่ข้างหลังทีมงานส่งให้น้องเลยครับ
ทุเรศอะ
แววตาดูเหวี่ยง แววตามีเลสไนนิดๆ
กลับบ้านได้ไหมอะ ขอกรีดยาวๆสักพักนึงได้ไหม บ้านมันเตะหนูทำไงอะ เฮ้ยพี่ก็ไปด้วยดิ เฮ้ยพี่หมาเห่าเลยว่ะ เฮ้ยหมาเห่าแล้วทำไม่ได้ยกกองยกกองยกยกยกกอง
เอาไปกั้นหมาดิครับ
หมาเห่าทำไม่ได้พี่ยกกองเหอะกลับบ้านฝนจะตกด้วยเนี่ย
ดูแดดเปรี้ยงเลย เอา
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันขี้ปะเนี่ยเหยียบมาเต็มๆเลยเนี่ย
ตรงนั้นเนี่ยหนูบอกไม่ถูกว่าอันไหนคือ
นี่คืออะไร
เฮ้ย
ขี้
อ่ะ
เดี๋ยวต้องล้างรองเท้าเนี่ย
ตรงนั้นหนูบอกไม่ถูกว่าไหนคือขี้ดินอันไหนคือขี้วัว
แถวนั้นก็เรียกปลักมัน
เฮ้ยมันระบาดไปไหมเนี่ย แต่ว่ามันเหม็นจริงอะ ไหนล่ะ อันนี้ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยพี่ เฮ้ยเอาอะไรมาล้างหนูหน่อย
ไอไอเสียงที่เขาดูดตืดตืดตืดเนี่ยมันเป็นแบบอะไรที่เป็นอารมณ์ไม่ต้องฟัง
อ่า
อ่ามันสะบัดออกมาจากความ
ก็ได้
ไม่
รู้สึก
ใช
มันมันเป็น่คำอุทยาน
ว่าอุทาน
ทาน
อ่าคำอุทยานฮะ
อุทาน
ขอบคุณมากที่รับกัน
จริงๆอะหนูก็ไม่ได้เหยียบหรอกแต่หนูแกล้งให้มันดูแบบรายการดูมีสีสัน
อ๋
โอ้
ไม่งั้นมันก็
อ
โห
จะไม่มีการตัด teaser ให้มันดูน่าดู
ค่ะ ค่ะ
แต่หน้าเนี่ยไม่น่าใช่นะ
ก็ก็ไม่ใช้ stand-in นะคะเหยียบจริงอะ
เฮ้ยเปื้อนขาหมดเลย นี่ขี้สดๆเลยเนี่ย มันตักไม่ได้มันตักลำบากอ่ะ ฮะ มันเหม็นมาก ค่ะ ตักมา สองก้อนสองอึ
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิฮะสิ่งที่เรา
อันนี้พอตักมาแล้วสองก้อนเป็นขี้วัวแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์เอามาตักใส่บ่อที่เขา
เอื้อ ครับเขาคงไม่มีใครทำก๊อปปี้ขี้วัวขึ้นมาละฮะ
เอามาตักใส่บ่อที่เขาไว้ให้ค่ะแล้วก็ใส่น้ำค่ะไปหนึ่ง
ถังถังเขาเรียกถังกวนใช่ไหม
ใช่ค่ะใส่น้ำไปหนึ่งถังค่ะแล้วก็คนน้ำเปล่าค่ะแล้วก็คนน้ำเปล่ากับขี้วัวที่ไม่ตักอ่ะ
น้ำคือน้ำอะไร
ให้เข้ากัน
อ่า
คิดนะคะ เห็นไหมเนี่ยใครบอกว่านางเอกน่าสงสารจริงๆไม่เลยนางร้ายเนี่ยน่าสงสารทั้งในจอแล้วก็นอกจอเป็นคนดีแค่ไหนคะ เหม็นหน้า แล้วก็เก็บอึเนี่ยมาใส่ในอ่างตรงนี้แล้วก็ผสมน้ำเข้าไปแล้วก็คนๆๆอย่างที่ใหม่ทำนะคะแล้วก็เปิด จุกมันแล้วก็ให้ไหลไป เป็นอันเสร็จสิ้นวิธีทำก๊าซชีวภาพหรือว่าก๊าซธรรมชาติ
เหนื่อยมากอ่ะ
โอ้ คุณใหม่สุคนธวา
นี่แหละครับคุณผู้ชมนางเอกที่แสนร้ายกาจยามเล่นละคร
ฮะ ครับ
ดูสิชีวิตจริงเธอเป็นนางเอกขนาดไหน
โอ้อืม
จริงๆแล้วเวลาตักขี้วัวเนี่ย เขาให้มีเขาเรียกอะไรเอาจอบคูดมาใช่ไหมแล้วให้เอียงเท้าไว้
ใช่ เพื่อโดนเหรอ
เพื่อคูดถึงปุ๊บมันจะได้มีจุดหมายปลายทางไง
ไม่เอาอ่ะ
พอมาชนเท้าเราปุ๊บ
จะได้มีจุดจบ
อันนี้ถ้าคุณแม่ไม่เคยส่งไปเรียนที่ฝรั่งเศสจะไม่ทราบนะ
อ๋อเหรอฮะ
ตอนเด็กคุณแม่อยากให้รู้เกี่ยวกับฟาร์มวัวอยู่ที่ฝรั่งเศส
ไปอยู่เมืองไหนมาครับ
อยู่แถวอ่างทองซิตี้ฮะ
เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
ใช่แต่ว่าเราถือว่าเป็นรายการที่ดีที่บางคนอาจจะคิดว่าลืมมองธรรมชาติลืมมองสิ่งแวดล้อมแต่รายการนี้เป็นเป็นรายการที่ให้เรารักธรรมชาติรักสิ่งแวดล้อมรักพลังงานมากขึ้น
ที่ดีมาก ผมอยากจะให้ คุณใหม่จำภูมิปัญญานี้เอาไว้นะเพราะมันจะติดตัวคุณไปแบบตลอดเลยในเรื่องของการทำถ่านหรือว่าทำก๊าซชีวภาพ
อืม ใช่ อืม
ครับ
ใช่คุณผู้ชมเองก็เหมือนกันนะครับวันนี้ที่ได้ชมรายการคิดเปลี่ยนโลกของเราคุณก็ได้เห็นขั้นตอนแล้วก็กระบวนการแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่คุณแล้วแหละว่าคุณจะเลือกทำหรือไม่ทำเลือกที่จะคิดเพื่อที่จะให้สังคมเพื่อให้โลกของเราเปลี่ยนหรือเปล่าคุณใหม่ทำได้ผมก็เชื่อว่าคุณเองก็น่าจะทำได้เช่นกันนะครับ
ครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีเรื่องราวดีๆนะครับที่อยากจะส่งมาแบ่งปันหรือสามารถส่งมาแข่งขันทางความคิดกันได้นะครับที่ Facebook ของรายการเรานะครับผู้ที่ร่วมแข่งขันนะครับจะได้รับพี่ใบไม้จากโตโยต้าไปด้วยครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับมากๆเลยนางร้ายสวยเผ็ดดุของเรานะครับ
แล้วก็เซ็กซี่ในเรื่องของความคิดด้วย
อ่าคุณใหม่สุคนธวาขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
วันหน้าถ้ามีอะไรที่ลำบากลำบากเดี๋ยวเราจะเอาภารกิจมาให้อีก
ค่ะ ได้
ใช่
นะ
เรื่องเรื่อง
รับปากแล้ว
ขี้วัวขี้วัวด้วยพี่โก้ชอบ
เหรอ
ครับผม
เออ
เออ
แล้วเจอกันได้ใหม่นะฮะวันพฤหัสหน้าเวลาหกโมงครึ่งทางททบห้าครับกับรายการคิดเปลี่ยน
คิดเปลี่ยนโลกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โลก
สวัสดีค่ะ
ภารกิจของเราในวันนี้นะสำหรับน้องบุโกะก็คือการปลูกฝังวินัยจราจรครับ
คนอื่นเหรอลูกมาแล้วพูดพร้อมกันหนึ่งสองน่ารักอ่ะ